ยายดูเด้อนี่เด้อทางไปโรงเรียนน่ะ เดินมาจากบ้าน ประมาณ100เมตร100-200เมตร ทางโน้นฝั่งทางโน้นข้ามถนนไปโรงเรียนนู่นโรงเรียนอยู่ตรงขาวๆนู่นตึกนู่น ไปเดินไปนี่ตรงข้ามก็ สวนสาธารณะของ สถานที่ท่องเที่ยว เนี่ย
จะไปส่งถึงหน้าโรงเรียนเลยไหม
เออจะไปถ่ายโรงเรียนให้ยายดูด้วย ข้ามถนนดูรถ ดีๆปลอดภัยก่อน หนูก็ไม่บอกแม่
หนูก็เพิ่งเห็นเมื่อกี้เหมือนกัน หนูไม่รู้ว่าเขาจะเลี้ยวไง
ข้ามถนนจ้ะ
คนสู้จริง
นี่โรงเรียนเขา
ต้องมายืนรอจะโรงเรียนเปิดอะ
ก็นักเรียนมารอก็มีบางคนก็มีผู้ปกครองมาส่งบางคนก็มาเอง นี่โรงเรียน <laughs> ไปถ่ายหน้าโรงเรียน ก็จะเป็นประมาณนี้ ยาย นี่โรงเรียนเขา โอเคแล้วเนาะ จะไปโรงเรียนแล้วบ๊ายบายยายเด้ ไปตั้งใจเรียน